สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับ สวัสดีไปยังน้องๆนะครับผมพี่ๆนะครับผม เพื่อนๆที่ ขับรถขุดนะฮะ หรือว่าขับเครื่องจักรทุกชนิดแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ อี พี นะครับพามา <laughs> พามารับชมภายในเก๋งเจ้า CAT สามสองศูนย์ Next Gen นะครับกับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับ อยู่จังหวัดจันทบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ท่านใดที่สนใจงานขุดสระงานยกร่องงานปั้นโคกทุเรียนนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะราคาเป็นกันเองนะครับผม บริการรวดเร็วประทับใจสวยงาม ตามท้องเรือ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราพามารับชมงานโกยหน้าดินนะครับผม โกยหน้าดินสต็อกเอาไว้นะครับ เดี๋ยว เราจะ เริ่มลงมือนะครับผมขุดสระนะฮะ เดี๋ยวเราเจอชั้นล่างนะครับผมเราเอาชั้นล่างไปทับอ่าเอาไปถมด้านล่างนะครับส่วน ส่วนหน้าดินสวยๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราเอาไว้ปิดหน้านะครับผมตอนจบนะครับตอนสุดท้าย ในเรื่องการทำเกษตรนะครับผมต้องมีหน้าดินปิดหน้าด้วยนะฮะไม่อย่างนั้นมันไม่สามารถที่จะปลูกของ ได้นะครับผม ถึงจะปลูกได้แต่ไม่งามนะครับถ้าไม่มีหน้าดินปิดหน้านะครับผม ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง YouTube Boy Excavator นะครับหรือว่าหกล้อจันทบุรี หรือว่าเพจ Facebook นะครับผม Boy Excavator หรือว่าหกล้อจันทบุรีนะครับรูปหน้าปกเหมือนกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆเลยนะครับผมสำหรับช่อง โซนทางภาคตะวันออกนะฮะ น่าจะมีช่องเดียวเนี่ยนะที่ผมถ่าย ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับอาจจะเจอแต่ว่าเขายังมีผู้ติดตามน้อยอยู่นะฮะ ก็ในยุคในสมัยนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่ง่ายๆนะฮะที่ทุกคนหาความรู้จากโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้ามีคนถ่ายลง YouTube เราก็สามารถพิมพ์หาเจอนะครับถ้าไม่มีใครถ่ายไม่มีใครทำ ไม่สามารถที่จะพิมพ์หาเจอได้นะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นผมก็จะเป็นช่องแรกนะครับผมที่ทำงานไปด้วยอธิบายงานไปด้วยนะฮะ ให้น้องๆพี่ๆรุ่นใหม่ๆนะครับที่สนใจหรือว่าอาจจะขับรถอยู่นะครับหาแนวทางหาความรู้เพิ่มเติมนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะฮะ สำหรับสระลูกนี้นะครับหรือว่าบ่อน้ำลูกนี้นะครับจะถ่ายยันจบนะครับ ทุกๆขั้นตอนนะฮะ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม หรือว่าน้องๆพี่ๆที่ขับรถขุดอยู่อาจจะหาความรู้เพิ่มเติมเอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผม ของงานของตัวเองนะฮะ หน้างานแต่ละหน้างานอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม หลายคนอาจจะเหมือนกันก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะฮะ ก็บางทีมันก็ ดูในคลิปมันอาจจะ ดูไม่รู้เรื่องนะครับผม แต่ถ้าเห็นสภาพจริงๆน่าจะรู้เรื่องนะฮะ เขาเรียกว่างานสอนเรานะครับไม่ใช่เราสอนงานนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับผมผิดบ้างถูกบ้างนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ต้องจดจำเอาไว้ก็คือความอดทนนะครับมุมานะแล้วก็หาความรู้ใหม่ๆจาก อาจารย์ที่ขับรถขุดนานๆนะครับ ดูเขานะครับผมเวลาเขาบอกก็อย่าเถียงอย่ารั้น เราก็จะพัฒนาได้ดีนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับผม ก็ทำมาเฉพาะน้องๆพี่ๆที่ ขับรถขุดใหม่ๆนะครับผมรุ่นใหม่ๆเป็นพิเศษนะฮะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เป็นอยู่แล้วนะครับที่เก่งอยู่แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะที่เข้ามารับชมเยี่ยมชม แล้วก็มีคอมเมนต์ติเตียนติชมคอมเมนต์มาได้นะครับแต่อย่าคอมเมนต์ด่ากันเลยนะครับมันบรรเทาความจิตใจบรรเทาความตั้งใจนะครับผม ก็ธรรมดาเนาะมีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดนะครับผมทั้งๆที่เราพูดจาในสิ่งที่เราเป็นนะครับ พูดจาไม่ได้ก้าวก่ายคนอื่นเขานะฮะ ก็อยู่กันสองคันสองค่ายนะครับ Sany เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ Super ซี อี นะครับผมกับ CAT สามสองศูนย์ Next Gen นะครับ เขาเรียกว่าไอ้หนุ่มตีไอ้หนุ่มแผ่นดินใหญ่นะครับประทะ ไอ้หนุ่มพญาอินทรีจากแดนสหรัฐ <laughs> จากประเทศสหรัฐอะไรประมาณนั้นนะครับ ไอ้หนุ่มเมกาอะไรประมาณนั้นนะฮะ เจอกัน ซีสูบ ซีสูบอ่า ซานี่เนี่ยใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบ ซี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ส่วนเจ้า Next Gen เนี่ยใช้ หก สูบ Direct Injection นะครับ หก สูบกับ สี่ สูบเจอกันประชันกันนะครับผม <laughs> ในเรื่องความเร็วนะครับอาจจะสู้ซานี่ไม่ได้นะฮะแต่ในเรื่องความอึดความทน แล้วก็ความใหญ่ความแข็งแรงเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะ ไอ้หนุ่มเมกานะฮะ <laughs> มีกระบอกดำเหมือนกันนะครับผมมีกระบอกดำเหมือนกันนะ ซันนี่เนี่ยทำกระบอกดำมา แคทก็กระบอกดำเจอกันงานนี้ <laughs> ก็ เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับผมต่างจังหวัดนะฮะ แล้วก็ ที่จังหวัดจันทร์ตอนนี้นะฮะฝนทิ้งช่วงมาแล้ว สองสาม วันนะครับ อย่างที่ที่ผมทำเนี่ยอยู่นายาอามนะครับอยู่นาอยู่นายาอามจังหวัดระยองนะฮะ ไม่ได้ตกมา สามสี่ วันแล้วนะครับผม ดินก็เริ่มจะแห้งนะฮะแต่ถ้าลักษณะแบบนี้สัก เดือนหน้าหรือว่าเริ่มจะแล้งตั้งแต่เดือนนี้ก็โอเคเลยนะฮะงานปีนี้ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะฮะ ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่เต็มระบบ หลังจากที่พายุเข้า นอนมาที่หนึ่ง <laughs> คืองานมันมีนะฮะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับมันเละจัด ซึ่งเจ้าของงานไม่ไม่อยากให้เราทำนะครับ ซึ่งถ้าเราทำแล้วมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับมันก็เปลืองสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะ ซึ่งเรารอให้มันแล้งหน่อยดีกว่านะครับ อ่ะจัดแบบยาวๆเลยนะครับผมหลายๆคนบอกว่าพี่บอย ขอคลิปในเก๋งนะครับผม ขอแบบยาวๆยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับ สำหรับพีนี้ อี พี นี้คลิปนี้นะครับพี่จะก็จัดให้ตามคำขอนะครับสำหรับน้องๆพี่ๆที่ชื่นชอบ รับชมภายในเก๋ง รับชมการ อธิบายไปด้วยนะครับฟังเพลินก็ว่า ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะที่ชื่นชอบนะครับผม ดินสวยงามมากเลยนะฮะแดงผสมลูกรังนะครับ ดินลักษณะไม่เนี่ยเอาไปยกโคกยกร่องเนี่ยคือ รากทุเรียนเนี่ยหายใจได้สะดวกนะฮะ เพราะว่ามันมีช่องว่างของเม็ดลูกรังนะครับเม็ดลูกรังผสมดิน ถ้าเป็นดินแดงเลยนี่มันจะไม่ดีนะครับมันทำให้ดินแน่นรากทุเรียนไม่สามารถที่จะหายใจ สูดเอาออกซิเจนหรือว่าอากาศ ที่ปลอดโปร่งไปเลี้ยงลำต้นยันใบ <laughs> ได้นะครับผม ขนาดสระหนึ่งไร่ครึ่งนะครับท่านผู้ชม เขตนี้นะครับน่าจะเป็นหินนะ เท่าที่ผมเคยมาขุดแถวนายาอามนะครับน่าจะเป็นหิน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยมาขุดลูกสองลูกอยู่นะครับ เป็นหินกาบนะฮะน้ำดีมากเลยนะครับเจาะน้ำบาดาลสองลูก ลูกละ สองหมื่น ลิตรนะครับผมโอ้สบายเลยนะสำหรับเจ้าของสวนแปลงนี้นะฮะ ท่ามกลางควันนะครับผมขโมงโชงเชงฮะทำให้ ปอดเรา มีการกระตุ้น <laughs> ในพรุ่งนี้นะครับผมน่าจะลงมือขูดสระนะฮะ เฮ้ยง่วงนอนแล้วท่านผู้ชม บรรยากาศอึมครึมเหลือเกินนะฮะ บรรยากาศเหมือนเข้าฤดูหนาวไงก็ไม่รู้นะฮะ มันจะครึมๆมืดๆมีหมอก อะไรประมาณนั้นนะฮะ เหมือนหน้าฝนเอ้ยเหมือนหน้าฝนเหมือนหน้าหนาว ก็หลายๆคนนะครับผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากๆเลยนะฮะ บอกพี่บอยผมชอบมากเลยแต่ผมไม่มีโอกาสได้ ได้ขับรถขุดนะครับผมเพราะว่าผมชอบแต่สมัยเด็กเนาะ อันนี้คือพูดถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่คอมเมนต์เข้ามานะ เพราะว่าผมชอบแต่สมัยเด็กเลยพี่บอยผมดูตลอดเลยนะฮะแต่ผมไม่มีโอกาสได้เดินสายอาชีพนี้นะครับ แต่ผมก็ชอบดูรถขุดอะไรประมาณนั้น <laughs> นี่นะฮะสิ่งที่เราชอบนะครับผมสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก ไม่จำเป็นหรอกว่าเราจะได้อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นหรือเปล่านะครับ เราทำอย่างอื่นเราก็ชอบได้นะฮะ เวลานั่งรถขับรถขุดนะครับนั่งแบบ อิริยาบถแบบเดิมๆมันจะทำให้เราเมื่อยมากเลยนะฮะเราต้องนั่งสลับสับเปลี่ยน การนั่งการท่าท่านั่ง แต่ละวันนะครับผม นั่งแบบเดิมๆมันจะปวด การขับรถขุดเนี่ยภัยร้ายที่มากับ ทำงานห้องแอร์หรือว่านั่งตลอดเวลาเนี่ยมันมีนะมันมีเยอะมากเลยนะฮะสมัยก่อนนะผมคิดว่าการทำงานสบายๆอยู่ออฟฟิศนะครับผม การทำงานออฟฟิศหรือว่าการทำงานแบบว่านั่งสบายๆใช้แต่ ชิ้นส่วนบางอย่างของร่างกายนี่ ผมคิดว่าดีนะครับ แต่มันไม่ดีนะฮะเพราะว่าเราขยับ คือชิ้นส่วนของร่างกายเราเนี่ย มันต้องขยับทุกส่วนนะครับภายในหนึ่งวันนะครับ แต่นี่นี่เรานั่งขยับแต่แขน แล้วก็ปลายนิ้ว ข้างละห้านิ้วขยับไปขยับมานะครับผม ซึ่งเราไม่ไม่ขยับเอวหรือว่าขยับขาบ้างมันก็จะทำให้ ข้อเข่านะครับผม ข้อเข่าแล้วก็ เกิดอาการเจ็บปวดตามกล้ามเนื้อของต้นขาหรือว่า กระดูกต่างๆข้อต่อต่างๆนะครับ สังเกตได้ง่ายมากนะครับผมสำหรับ ลุงพี่ปี <laughs> ลุงพี่ตาหน้าอานะครับผมที่ขับรถขุด อายุเยอะๆนะครับเขาจะบอกว่าโอ้ไม่ไหวอะไรหนุ่มเอ้ยตาลุงขับ เอ่อ ห้าโมงหกโมงลุงก็เลิกแล้วไม่ไหวนั่งปวดหลังมากเลยก็ว่า <laughs> อันนี้ก็เป็น ความจริงนะครับผม <laughs> ซึ่งมันมันเมื่อยมากนะฮะ นั่งเฉยๆเนี่ยนั่งทำงานเฉยๆเมื่อยจะป่วยด้วยนะบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดว่าเราไม่ออกกำลังกาย ให้สารพิษในร่างกาย ออกมาบ้างเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยได้ง่ายมากเลยนะฮะอันนี้สังเกตดูจากตัวเองนะ ถ้าอายุน้อยก็ไม่เป็นไงครับอายุน้อยไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าอายุเยอะๆเราจะเริ่มจะรู้สึกได้เลยนะฮะ สามสิบ สามสิบห้าขึ้นไปเนี่ยโอ้เอาแล้วนะ อันตรายแล้วเริ่มเจ็บนู่นเจ็บนี่โอ้ นั่งเฉยๆนั่งทำงานไม่ได้ออกแรงอะไรเลยฮะ <laughs> แต่การขับรถขุดนะครับค่อนข้างที่จะมีความเครียดสูงนะครับเครียดนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ปล่อยใจให้ว่างหรือว่าเราไม่ทำใจในสิ่งที่ที่เราพบเจอนะครับ เจอแต่ละปีมีคนหลากหลายนะครับไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็บางครั้งสิ่งที่เรารับมอบหมาย การทำงานนะครับ คนที่มีความรับผิดชอบคนที่ ซื่อตรงต่อหน้าที่จะรู้นะครับผมว่าเครียดมากเพราะว่าเราอยากจะทำสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุดนะครับผม ให้ดีที่สุดให้ประหยัดต้นทุนแก่เจ้าของที่ด้วยนะฮะ ซึ่งถ้าเราคิดแบบนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองมากๆเลยนะฮะ กดดันเพราะว่าเราอยากจะทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ บางครั้งเนี่ยผมเจองานที่มันยากๆนะครับแล้วก็ต้องรับผิดชอบคนอื่นด้วยรับผิดชอบรถหลายๆคันอะไรประมาณนี้นะฮะ ต้องดูที่บ่อดินมั่ง ดูที่หน้างานเทมั่งนะครับ แล้วรถมันหลายคันนะบางครั้งคือ อย่างทีมงานเดียวกันเนี่ยอย่างอย่างเรามาเปิดงานก่อนเนี่ยเขาก็เนี่ยเขาก็ไว้ใจเราเขาก็อยากให้เราเป็นผู้นำอะไรประมาณนี้นะ การทำงานการไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะออกความคิดคนเดียวหรอกแต่นี่เรา บางครั้งเราก็เอาเรียกมาประชุมแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่า สิ่งที่เราคิดนี่ดีไหมนะครับผม แล้วสิ่งที่ทุกคนคิดดีไหมถ้าเกิดใครคิดดีก็ตามนั้นนะฮะ เราก็เขาเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับผมทุกคนสามารถที่จะ ออกความคิดได้หมด <laughs> แล้วแต่ความคิดใครจะดีกว่าโอเคกว่า ผ่านหรือไม่ผ่าน นะครับผม โอ้เดี๋ยวคลิปนี้เราจัดไปสักยี่สิบนาทีนะฮะ ไงก็ฝากทุกคนติดตามชมยันจบด้วยนะครับผม ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับผมถ้ามีอ่ามีเรียกว่ามีประโยชน์ต่อท่าน หรือว่ากับทุกคนที่เข้ามารับชมนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับช่อง YouTube Boy Excavator นะครับผมหรือว่าหกล้อจันทบุรีหรือว่าทางเพจ Facebook Boy Excavator หรือว่าหกล้อจันทบุรีนะครับ ในหน้าปก แบบเดียวกันเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ